ครับขอบคุณครับ
ครับนี่เราอยู่ในบูธของวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตนะครับครับผลิตภัณฑ์ที่อยู่ข้างหน้านี่ชื่อว่าชาอูหลงรสส้มแขกนะแค่ชื่อก็แปลกันแล้วเดี๋ยวก่อนอื่นเดี๋ยวมารู้จักเจ้าของผลิตภัณฑ์กันก่อนเลยดีกว่านะครับให้แนะนำตัวกันก่อนนะครับ
น้องอันนี้ไว้ปรุงรสปรุงแบบไหนอะ
ครับกับผมนายอดิศรถนิมพรครับ
ดิฉันนางสาวพิสุทธาจันแจ่มค่ะ
อ่า
ดิฉันนางสาวกานดา นาเหรียญค่ะ
ครับ นี่ได้แนวคิดเริ่มยังไงถึงได้ ทำผลิตภัณฑ์ชาอูหลงรสส้มแขกนี้ขึ้นมาฮะ
ก็เกิดจากการสำรวจตลาดนะฮะว่าส่วนใหญ่แล้วผลิตภัณฑ์ประเภทเครื่องดื่มในท้องตลาดในส่วนมากจะเป็นชาแล้วก็ผู้บริโภคเนี่ยให้ความนิยมกันดื่มชาแล้วก็การแข่งขันในตลาดนี่มีการแข่งขันค่อนข้างสูงผู้ผลิตแต่ละรายนี่ต่างนำเอาวัตถุดิบที่แตกต่างกันจาก ผลิตภัณฑ์อื่นๆเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบที่เป็นส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ทางเราจึงคิดเอาผลิตภัณฑ์ที่เป็นพืชผลทางการเกษตรของไทยเราก็คือชาอูหลงรสชาอูหลงกับส้มแขกนะครับ เพราะว่าชาอูหลงนี่ก็เป็นแหล่งมีแหล่งเพาะปลูกในทางตอนเหนือของประเทศแล้วก็ส้มแขกนี่ก็มีแหล่งเพาะปลูกในทางตอนใต้ของประเทศครับจึงเอาทั้งสองอย่างเนี้ยมาบวกกันเป็นผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้ครับเป็นเครื่องดื่มที่ง่ายต่อการดื่มสะดวกรวดเร็วต่อผู้บริโภคที่เร่งรีบการใช้ชีวิตประจำวันนะครับ
ตอนนี้วางแผนตามท้องตลาดหรือยัง
ตอนนี้ยังไม่มีผู้ที่มาติดต่อเพื่อไปผลิตเป็นวางขายตามท้องตลาดนะครับแต่ว่าในวิทยาลัยได้วางขายเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็มีผลตอบรับอย่างดีต่อผู้บริโภคครับมีความให้ความสนใจได้ดีมากครับ
รสชาตินี่จะออกเป็นแบบประมาณไหนฮะ
รสชาติเหรอครับโดยรวมแล้วจะออกมีลักษณะหวานหวานเปรี้ยวๆนะครับเพราะว่า
ส้มแขกออกเปรี้ยวๆใช่ไหม
ใช่ครับจะแต่งรสให้ออกเปรี้ยวๆนิดนึงเพราะว่ามันจะเข้าได้ง่ายกับทุกกลุ่มผู้บริโภคนะไม่ว่าจะเป็นเด็กผู้ใหญ่หรือว่าวัยชรานะครับถ้าเกิดว่าหวานเกินไปหรือว่าเปรี้ยวจัดเกินไปเนี่ยก็จะสามารถทำให้กลุ่มผู้บริโภคเนี่ยไม่ชื่นชอบได้อะครับ
ครับเดี๋ยวก็ให้ฝาก บอกแนะนำกับท่านผู้ชมหน่อยแล้วกันว่าโฆษณาเต็มที่เลยนะครับว่า ของเรามีคุณสมบัติอะไรดีบ้างเดี๋ยวก็ ฝากขายขวดละกี่บาทเพื่อมีใครอยากจะได้ไปลองกินที่บ้านนี่จะโทรสั่งได้ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยฮะ
ครับสำหรับผลิตภัณฑ์ชาอู่หลงรสส้มแขกพร้อมดื่มขวดนี้นะครับก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้มาจากพืชผลทางการเกษตรของประเทศไทยเรานะครับจึงอยากให้พี่ๆน้องๆนะครับช่วยกันสนับสนุนอุตสาหกรรมของไทยเรานะครับให้พัฒนาสู่สากลนะครับสำหรับผู้ผลิตที่มีกำลังผลิตนะครับก็อยากให้มาศึกษาวิจัยต่อตรงนี้เพื่อท่านจะได้เป็นผลิตภัณฑ์ที่พัฒนาและก็สามารถวางขายได้จริงในท้องตลาดนะครับและก็สำหรับผู้ที่สนใจที่อยากจะลองลิ้มชิมรสผลิตภัณฑ์ชิ้นนี้นะครับก็สามารถติดต่อไปได้ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาจังหวัดภูเก็ตนะครับเรายินดีให้บริการทุกท่านนะครับสำหรับข้อมูลข่าวสารและก็ผลิตภัณฑ์ต่างๆครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ต้องขอบคุณทางวิทยาลัยอาชีวศึกษาภูเก็ตมากเลยนะครับ ครับเดี๋ยวไป ชมกับสิ่งประดิษฐ์อื่นๆอีกน่าสนใจอีกมากมายเลยทีเดียวครับ